เราหุ้นมันตกเพราะเศรษฐกิจมันไม่ได้ตกเพราะ3คดีจะอ่านดูนี่เขาออกมาบอก3คดีจะอ่านนี่มันไม่ใช่ตัดสินวันนั้นอีชิบหายมึงจะบ้าเหรอ เศรษฐาเนี่ยดราม่าหรือเปล่าเอามาบอกว่าเนี่ยแม้เพราะมี3คดีใหญ่เลยหุ้นตกแต่ในขณะเดียวกัน
อืม
พอภูมิต่ำเอ้ยไม่ใช่ภูมิธรรมพอภูมิธรรมหรือสหายอ้วนเนี่ยเคยเข้าป่านี่แหละวันปืนลั่นนี่แหละออกมาบอกว่าหุ้นตกเป็นเรื่องปกติ
ค่ะ อืม
นายกไปเหนือ รองนายกไปใต้ แล้วน้องแอนไปไหนอะ
ไปไหน
มึนกระบาลนะดิแล้วมันคืออะไรกันแน่
เออ อา
ตกลงหุ้นตกเนี่ยมันปกติหรือไม่ปกติ อยากจะรู้ไหมล่ะ
อืม เออ
เดี๋ยวจะบอกให้
ค่ะ
คุณบริหารสักกระเบือดิน
อืม
บริหารสักกระเบือดินมันถึงมาเป็นอย่างนี้เราหุ้นมันตกเพราะเศรษฐกิจมันไม่ได้ตกเพราะ3คดีจะอ่านดูนี่เขาออกมาบอก3คดีจะอ่านนี่มันไม่ใช่ตัดสินวันนั้นไอ้ชิบหายมึงจะบ้าเหรอเนี่ยมัน เป็นแต่เพียงสื่อพยานดูข้อมูลอะไรก็แล้วแต่ เศรษฐาชิงความได้เปรียบหมดอย่างเงี้ยแม่จะมายื่นผมแม่เรื่องโน้นเรื่องนี้ถามว่าผมแม่40 สวมายื่นทำไมเรื่องถุงขนมอะไรเลยทำให้หุ้นตกเลย
อืม
ฝ่ายพ่อภูมิต่ำบอกว่าไม่เลยเป็นเรื่องปกติ
แถมยังบอกด้วยนะว่าอย่าไปเปรียบเทียบนะคะ ยุคเพื่อไทยกับยุคลุงตู่เนี่ย เอามาเปรียบเทียบกันไม่ได้ อืม
อย่าลืมนะท่านก็บอกว่าเราต้องเป็นประชาธิปไตยแต่ท่านห้ามเปรียบเทียบห้ามคิดอย่างนั้นห้ามพูดอย่างนี้เสมออย่าพูดอย่างนั้นเรื่องเขาอย่าพูดอย่างนี้แล้วตกลงมึงเป็นพ่อกูเหรอวะกูจะพูดหาอะไรก็ไม่ได้เลยเหรอวะเนี่ยไม่ได้หมดเลยอย่าอย่างนั้นอย่าอย่างนี้ต้องทำตามมึงอย่างเดียวใช่ไหม ถามหน่อย
อืม อืม
แล้ววันนี้เนี่ยออกมาอย่างเงี้ยมันไม่เกี่ยวหรอกครับ เศรษฐาไปทางหนึ่ง แล้วก็ผู้ทำไปทางหนึ่งเอา
ภูมิธรรม
ก
ไปฟังกันเลยดีกว่า
็ไม่น่ามีอะไร ผมคิดว่ามันเป็นข่าวสถานการณ์ที่ มันจะมีเหตุการณ์ปั๊บก็ไปตระหนกตกใจหรือไปไม่สบายใจกันพอผ่านไปแล้วมันไม่มีอะไรมันก็จบก็เหมือนหลายเรื่องอะที่ผมเคย เจอพอมันมีอะไรคุกพอสถานการณ์มันเปลี่ยนไปมันก็เปลี่ยนได้วันเดียวเลยมีเรื่องอะไรขึ้นมาเรื่องก็เปลี่ยนได้วันเดียวเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่สถานถาวร
แต่พรรคเพื่อไทยมันเหมือนจะดูดีนะครับเพราะว่ายุคลุงตู่ต่ำกว่ายุคลุงตู่อีกนะคนยังเชื่อมั่นพรรคเพื่อไทยเยอะแต่มันต่ำกว่ายุคลุงตู่
คุณพูดเรื่องนี้อย่างนี้ไม่ได้การที่จะขึ้นจะลงไม่ใช่ว่าพรรคเพื่อไทยหรือลุงตู่มันเป็นเรื่องสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นๆต้องไปดูตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงนะครับ
แม่ตกลงนี่มันดราม่ากันไหมล่ะคะเนี่ย นายกบอกอย่างหนึ่งภูมิธรรมบอกอย่างหนึ่งเนี่ยค่ะ
การละครเลย เรื่องนี้มันการละครเลยไปคนละอย่างเนี่ยมีอะไรก็แล้วแต่
อืม
นกร้องแควก หมากัดกันห้องอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไปเอาเป็นเหตุว่าเนี่ยทำให้มันอย่างงี้แต่จริงๆคุณบริหารงานไม่ได้เรื่อง ทั้งคู่แหละถ้าในเรื่องมันไม่เป็นอย่างนี้หรอกพาณิชย์จะเป็นอย่างนี้ได้ไงข้าวของแพงชิบหายหมด
อืม
มันเล่นการละครทั้งที่สมัยเขาเนี่ยเศรษฐานี่เขานักเรียนสาธิต ประสานมิตรนะ แต่หลังผมเป็น10 ปีเนี่ยก็มัน เขาเลิกสอนละครแล้วทำไมเล่นเก่งกันไม่รู้
อืม
ผมไม่ได้พูดเล่นนะพูดจริงนะผมยังจำได้เลยให้ลำไทยเทพพนมเทพนมพรมสีหน้าสอดสร้อยมารา ลำได้ไม่ลำครูตีตะตุ่มไม่เวน
อืม
ผมลำได้เลยลำได้เลยยังจำได้ทุกวันนี้เลยนั่นได้เลยบอกกูเนี่ยนะแม่งตัวโตเหมือนควายสูงโยกเยกแม่เทพนมแม่กูเชื่อแล้วแต่เขา ปลูกฝังความเป็นไทยอะ
อืม
เราจำได้หมดเลยแล้วก็บรรดาเพลงไทยอะไรอะไรเงี้ยเราได้หมดละ ค้างคาวกินกล้วยอย่างเงี้ยโอ้ มาเล่นในกระนาดเอกแล้ว
ตึงตะลึงตะลึงใช่ไหมคะ
ใช่เนี่ยมันเป็นเพลงไทยที่โอเคนะแต่เนี่ย คุณไม่ได้เรียนนะแต่คุณเล่นละครมาเล่นตอนโตเซ็งว่ะเอาพูดกันตรงๆดีกว่าคนไทยเขาชอบตรงๆบอกไปเลยเหมือนถามว่าเอ๊ะ บ้านในป่าบ้านใครก็บอกเขาไปเลยบอกผมรู้แต่ผมไม่ตอบอะ
อืม
ทำไมต้องบอกไม่รู้สิใครไม่รู้ดิแล้วเจ้าของบ้านเขาตอบดีนะพี่ป้อมของผมอะ
ค่ะ ตอบว่าไงนะคะ
เขาบอกว่าบ้านในป่านะเขาหมายถึงท่านหรือเปล่าผมอยู่บ้านป่าเลยต่อ <laughs> แกก็ยังไปของแกได้ก็จริงแกอยู่คนละหลังในป่ากับป่าลอยต่อมันก็ตีได้คนละอันแต่คนอื่นอะ